วันนี้เราอยู่กับเจ้ากระบะ Revo นะฮะที่เป็น Revo D นะครับของเรานะฮะถือว่าเป็นรุ่นขายดีของเราอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ตอนนี้ครับกำลังเตรียมส่งมอบนะฮะอีกหนึ่งคันนะครับ รอบนี้ครับส่งมอบเป็นตัวกระบะนะฮะยกสูงนะครับรุ่น Entry นะครับหรือว่าตัวเริ่มต้นของเรานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสีขาวนะฮะจะเป็นสีขาว Super White นะครับจะไม่ใช่สีขาวมุกนะฮะ ก็จะพามาชมครับว่า รุ่นนี้นะครับที่ถือว่าเป็นฮอตฮิตณตอนนี้นี่เนี่ย มีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับมีออปชันอะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ bi-beam นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกับตัว กระจังหน้านะครับที่มีขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็มีแถบในส่วนของตัวสีโครเมียมตรงนี้นะครับก็ช่วยเพิ่มความหรูหรานะครับให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่าโดยปกติตัวรถเนี่ยก็จะมีความเป็นสปอร์ตอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Revo D นะครับหน้าใหม่ของเรา อ่า ก็จะมีเสริมในเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นสีดำแล้วก็ มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะครับทั้งสี่ล้อสีดำนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เสริมด้วยไฟตัดหมอกนะฮะที่เป็น แอล อี ดี นะครับในส่วนของบริเวณกรอบของไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็นสีกาไฟนะครับตรงนี้ จะมีความต่างในเรื่องของสีนะครับที่เชื่อมกับตัวคิ้วล้อของเรานะฮะ ก็ถือว่าช่วยเพิ่มในเรื่องของสีสันให้กับตัวรถได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กนะครับอลลอยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูสีนิดนึงนะครับ สีเนี่ยจะออกแนวถ้าดู ผ่านผ่านตาเนี่ยจะเป็นออกเทาๆนิดๆนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับแม็กรุ่นนี้นะครับก็ถือว่า มีความสวยงามลงตัวนะครับตัวนี้จะเป็นยางดันลอปนะครับจะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด นะครับสำหรับตัว Entry นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Mid หรือว่าตัว High เนี่ยก็จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบแปด นะครับเป็นแม็กแบบ Two Tone นะฮะสำหรับตัว Mid แล้วก็ตัว High อ่า บริเวณกระจกมองข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับเมื่อเปิดประตูเป็นสีโครเมียม นี่ ด้านหลังก็จะเป็นตัวโลโก้ Superflex นะครับ Suspension นะฮะ ก็ถือว่าเป็นช่วงล่างนะครับที่มีการปรับจูนใหม่นะครับ ที่ยังคงความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่ไว้นะครับแต่ยังรองรับการบรรทุกนะครับได้ดีอย่างเดิมนะฮะ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นแหนบแค่ สาม แผ่นนะครับ แต่ว่าใช้เป็นวัสดุเหล็กกล้านะครับ High Tensile Steel นะฮะ ตรงนี้ครับก็จะเข้ามารองรับในเรื่องของการบรรทุกนะครับ ในการรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม แต่ยังคงความนุ่มนวลนะฮะ ก็คือว่าให้อารมณ์การขับขี่นะครับ ยังมีความนุ่มนวลอยู่นะฮะ ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะฮะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ครับ เป็นโลโก้ Revo นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้สำหรับรุ่นนี้ต้องบอกว่าไม่มีกล้องมองหลังขณะถอยนะครับ ตรงนี้เอทำให้ นะครับ ก็จะเป็นสเปคของ Toyota เลยนะครับ เป็นการฝังตัวกล้องมองหลังไป นะครับ แล้วก็ไปโชว์ในหน้าจอในกรณีที่เราถอยหลังนะครับ ไฟท้ายของตัว Revo เรานะครับ สังเกตดูนะฮะ เราจะเห็นเลยว่ามีขนาดใหญ่นะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับอ่า และก็ที่สำคัญนะครับ ของเราเนี่ยยังมีไฟเบรกดวงที่สาม ตรงบริเวณที่ฝากระบะท้ายนะฮะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่ากรณีที่เราบรรทุกของอะครับ มันจะไม่ได้อยู่บนหัวเก๋งนะครับ เหมือนกับ แบบที่เราเคยเห็นกันเนาะในในส่วนของตัวกระบะนะครับ แต่ตรงนี้ออกแบบมาเนี่ยนะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเวลากรณีที่เราเนี่ยมีการบรรทุกของนะฮะเยอะๆ หรือว่าเต็มคันรถเนี่ย เราจะมองเห็นไฟท้ายได้จาก กระบะนะครับ ด้านหลังเลยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนิดนึง ก็ไปดูกันว่าด้านในเนี่ยมีความสวยงามแบบไหนบ้าง นี่ สำหรับด้านในของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเบาะผ้านะฮะ ก็ลวดลายสีสันนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ถือว่ามีความสวยงามลงตัวนะครับ รับกับในส่วนของตัวบริเวณคอนโซลที่มีแถบเมทัลลิกนะฮะ สีเมทัลลิกนะครับ ตัดด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ แล้วก็ พวงมาลัยเนี่ยมาพร้อมกับตัวปุ่ม Multifunction ให้พร้อมเลยนะครับ รถคันนี้ยังมีในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ที่เป็นไฟหน้าแบบออโต้นะครับ นั่นก็คือการเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็นี่ ปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับ ก็คือ Power และก็ Eco Mode นะฮะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับในการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ ถือว่าครบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่มีออปชันนะครับ ให้มาครบคันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับไฟฟ้าแล้วก็กระจกมองข้างพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน นี่คือความสวยงามนะครับของบริเวณเบาะด้านหลัง อ่า ตรงนี้จะมี นี่ ตะขอที่เอาไว้แขวนของได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ขออนุญาตเปิดนิดนึง ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของความอเนกประสงค์ได้เยอะพอสมควรนะครับ กับราคานะครับของคันนี้ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้นะฮะ โปรโมชั่นกระบะนะครับ ถือว่าร้อนแรงมากๆเลยนะครับ ในส่วนของกระบะ Revo ทุกรุ่นนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะมีเป็นส่งมอบในส่วนของตัวกระบะแต่งแม็กนะครับ สายซิ่งจัดทรงนะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ เผื่อว่าลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถกระบะนะครับ อเนกประสงค์ไว้ใช้งานนะครับ ก็จะมีหลายราคานะครับ มีหลายทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะฮะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโปรดีมากๆบอกเลยนะฮะสำหรับตัวกระบะนี้นะครับ โอเค ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปส่งมอบเป็นรุ่นไหนนะฮะ เดี๋ยวจะอัปเดตกันให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ